สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ หน่วยใหญ่หน่วยโตพี่น้อง จากกิโลบุนี่ ส่งมาจาก จันทบุรีนะครับ พี่บิวสั่งมาให้ เมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่น อ่า สั่งไปกินอยู่ที่บ้านที่ชลบุรีนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยส่งมาให้กินทางนี้นะครับ บ่ว่าบ่ฮู้ว่าหน่วยนี้นะครับ จากกิโลเนาะพี่น้อง น่าจะประมาณ สี่ห้ากิโลได้นะครับ หน่วยงามอยู่เด้อพี่น้องเนาะ กลิ่นหอมหอมพี่น้อง อันนี้จะเป็นทุเรียน อ่า มันออกก่อนฤดูกาลนะครับ มีดกับน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้องเจ้าว่าสิปาดได้บ่ดอก เดี๋ยวอ่านอวยกัน อ่านอวยกันปฏิวัติตกใส่ขาเจ้าของ เดี๋ยวต้องลุกขึ้นนั่งดีๆนะพี่น้อง อืม เสียงไหมพี่น้อง จะพาเป็นบ่เป็นเด้พี่น้อง ยันพาบ่เป็นพี่น้อง โอ๊ยจะกินบ้างไหมเนาะ ผ่านไปสามสิบนาทีแล้วพี่น้อง กำลังในเครื่องหนึ่ง เห็นบ่ได้พี่น้อง <laughs> เออพาเจ้าในก็กินนั่นสั่นละพี่น้อง อืมเจ้าในเป็นนั่นสั่น หลุดออกทั้ง เนื้อทั้งอันใน มีดก็บ่เป็นตะเขาจากเม็ดพี่น้องสร้าง สร้างหัวมันเถอะ อืม ในไหมพี่น้อง อันนี้คือผู้หนึ่งเลยพี่น้อง ผู้หนึ่งนะครับ อันนี้อีกผู้หนึ่ง แต่ว่าหนา เปียกหนาหนาพี่น้อง เปียกหนาแห้งนะครับ เห็นว่าพี่น้อง แต่แต่เปียกกับประมาณสามกิโล กำลังได้ซ้ำนี่พี่น้อง กำลังได้ซ้ำสองผู้ใหญ่ๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เรามารอ รอดูลุ้นนะครับ ผู้นี้สีหน่อยหรือสีใหญ่ กินแบบสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ ขอบคุณนะครับ พี่บิวเนาะที่ส่งทุเรียนมาให้กินเนาะ ปาดคือปาดสินว่าสิน โอ้มุนหมดแล้วบัดนี้ โอ้นี่ เดี๋ยวว่างไว้ก่อนเนาะพี่น้องเอามีดหั่นคือจัง โอเคโอ้ มือแดงหมดแล้วพี่น้อง มือแดงหมดแล้วนะครับ อันนี้มันเละเดี๋ยวอ่ะ อันนี้มันเละเนาะพี่น้อง สุดยอดเลย อ่ะ อันนี้เป็นอย่างน้อยคือหอยตรงตัวมั้ง แล้วพูดสุดท้ายได้พี่น้อง พูดสุดท้ายนะครับ ตัวสีงานออกมาได้พี่น้อง อุ้ย โอ้ ก็เลยสิบ่สวยบ่งาม กินผู้เดียวก็ ห่อนในเด้พี่น้อง บักทุเรียนนี่ห่อนในแฮง บอกเป็นเกือบชั่วโมงพี่น้องลองมาซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ อืม สุดยอดเลย อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองครับ จากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ซื้อของไทยกินของไทยครับ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง กินผู้เดียวแบบอิ่มเลยครับ อืม สุดยอดครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง พูดเดียวจุกเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาเก็บอันนี้ก่อน เก็บอันนี้ก่อน <laughs> ตอนนี้มันสีเละแล้วเด้อพี่น้อง อืม โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย